โอ้ วันนี้มาที่ซาปานะคะ ประเทศเวียดนามค่ะ โอ้โห หมอกสุดยอดเลยค่ะ อยู่หน้าโรงแรมเลยนะคะเนี่ยนะคะ ค่ะ ดูค่ะหมอกค่ะ ดูหมอกนะคะ โอ้โห สุดๆค่ะ เย็น เย็นสบายมากนะคะ อายหมอกนะคะ ที่พัดเข้ามาสีขาวๆนะคะ วันนี้เราดูแดดก่อนนะคะ ถ้าแดดดีเราจะไปเทือกเขาฟานซิปันกันนะคะ สวยไหมคะ สวยงามค่ะ